สวัสดีครับผู้การสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาแมกมากับลาวามาฉีดทุเรียนเป็นยังไงมั่งครับผม
ใช้มาปีหนึ่งแล้วก็ใบมันยาวดีดำดี งามดีนะครับ เพราะว่าต้นต้นต้นโตช่วงออกดอกก็ออกดก
ดกเลยใช่ไหมดอก
นะครับออกดก เสร็จแล้วก็อ่าตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นลูก
ครับ
ครับ
ฉีดทุกครั้งนี่ผู้การผสมยาฆ่าแมลงด้วยใช่ไหมครับผม
ผสมด้วยครับ
ใบเป็นยังไงมั่ง
ใบมันสมบูรณ์กว่า
เหรอ
ใบมันยาวกว่า ใบมันเขียวดำกว่า
ถ้าไม่ใช้หรอเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้าง
เมื่อก่อนนี่ผมผมก็ยังไม่ได้ใช้
คำหาไม่เจอกัน
นะครับ ใบมันก็เล็กนะครับ
อืม
แล้วมันก็ไม่ค่อยอ่าเขียวดำ
อืม
นะครับ
ผมเข้ามาเห็นที่แรกเลยผม โอ้การ
อ๋อลูกกองเชียร์ แล้วอังฉีดไปกี่รอบครับถึงเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
ว่าไปแล้วก็ประมาณสักเดือนสองเดือนรู้รู้เรื่องแล้วครับ
อืม เห็นแบบชัดเจนเลย
ครับ
คือใบจะออกมาก่อนว่า เปลี่ยนแปลง
ครับ ต้นโตนะครับ ต้นโตจะเห็นเรื่องใบ
อืม
นะครับ กับยอด แต่ต้นต้นเล็กยอดมันเกือบศอกอะครับโผล่ขึ้นมา
ครับ โอ้เดือนหนึ่งนี่นะ
ครับ ต้องต้องบางบางต้นแบบต้องงอเลยอะครับ
เหรอ
เพราะเพราะมันขึ้นมันยาวเกินไป
เดี๋ยวพอพอ
แสดงว่า เดือนหนึ่งประมาณห้าสิบเซนนะ
พอกิ่งมันแก่ปั๊บเดี๋ยว
ถ้าศอกหนึ่งเนี่ย
ประมาณสามสิบเซนอะประมาณ
มันก็ตั้งขึ้นเอง
อ๋อสามสิบเซนเดือนหนึ่ง
นั้นนะครับ อืมก็ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งอะครับ
โอ้
พอกิ่งมันแก่เดี๋ยวมันก็แข็งแรงแล้วมันก็ตั้ง
ครับ
ต้นต้นเล็กนี่ขึ้นเป็นศอกเลย
ขึ้นเองมัน
เป็นเป็นครับเป็นฟุตเลย
โอ้เป็นศอกเป็น
ต่อ
ครับเป็นฟุต
ศอกเป็นศอก
เดือนเนี่ย
อ่าครับครับ
จริงเป็นศอกจริง
อืมปกติไม่เดินยอดไม่เดินแบบนี้
แล้วก็ ครับ
แล้วก่อนฉีดมีปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟไรแดงเป็นก้านธูปบ้างไหมครับผม
มีครับปีหกหกเป็นก้านธูปครับ ก็หาหลายวิธีนะครับ ก็ใช้มาหลายอย่างแมกมาลาวาก็มีพี่ประกอบ
ครับ
มาลุงประกอบมาแนะนำ
ครับผม
<laughs> ก็ยังขอบคุณแกอยู่เนี่ยครับ
อืม
ว่าว่าเห็นผลครับ
เอามาฉีดแล้วหายเลยใช่ไหมพวกไอ้ก้านธูปเนี่ย
ครับ คือคือไม่มีก้านธูปแล้ว เห็นแต่เห็นแต่ใบเห็นแต่ยอดครับ
แล้วพอมาวันนี้เห็นมีติดลูกติดอะไรด้วยนี่มันมันเป็นยังไงบ้างครับผมเนี่ย ติดลูกนี่ติดดอกดีไหม
ดอกออกเยอะครับ แต่ดอกออกเยอะเอาไว้เยอะมันไม่ได้
ใช่ไหม ต้นต้นยังเล็กอยู่เนาะ
ครับ มันก็ก็ก็อันไหนที่มันอาพอจะหางแย้ แล้วก็เลยต้องต้องเลือกออกมา ก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละครับ
เหลืออยู่แต่ละต้นก็ประมาณนี้จะเอาออกอีกอยู่ใช่ไหมรอให้โตรอคัดลูกอีกใช่ไหมเนี่ย
รอรอโตอีกสักรอบหนึ่งก่อนครับโตกว่านี้ก่อน
อ่า อันนี้ใช้ต่อเนื่องมาเป็นปีแล้วหรือหรือกี่ปีครับผมี
ก็ป หกเจ็ด
อ๋อปีหกเจ็ดก็ตีละทั้งปีก็ประมาณปีหนึ่งเนาะ
หกหกเจ็ดทั้งปี ครับ ประมาณปีนึงแหละ
ประทับใจอะไรกับแมกมาลาวาเนี่ย
ก็ตรงนี้แหละครับ ใบดี
เอาใบดี
ยอดดี
ยอดดี
ครับ
ถ้าผสมยาฆ่าแมลงเข้าไปก็หนอนเพลี้ยไม่ควรเลย
ครับ
การทูบก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ตอนนี้กำลังดูผลผลิต
คอยดูนะครับของผมมันส่วนของผมมันมันมันผสมผสานนะครับ มีต้นโตก็มีต้นเล็กก็มีนะครับ
อืม
เมื่อก่อนนี่ปลูกก็จะโตมันตายแล้วตายอีก
อืม
มันก็แซมแล้วแซมอีกปลูกใหม่อยู่เรื่อย
เมื่อก่อนนี่นะ
ครับ
แต่พอมา
ก็ก็ตอนนี้มัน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 เริ่มจะติดหมดแล้ว แต่ว่ามันคนละไซส์แล้ว
อืม
เพราะว่ามันมันห่างกันก็สามสี่ปีบางต้น เพราะว่ามันตายไปหลายรอบ
เมื่อก่อนเนี่ยนะ
ครับ
แต่พอมาฉีดนี่ขึ้นเดือนละ
ทีนี้ก็ไอ้พวกต้นโตๆนี่คือ รุ่นแรกในในสวนเดียวกันเนี่ยครับแต่ที่ที่มันไม่ตายปีแรกไม่ตายอ่าก็รอดมาไม่เท่าไหร่ แต่ปีสองก็มีตายอีก ปีสามปีสี่สี่ปีอะครับกว่าจะกว่าจะขึ้นทุกทุกจุด
ก็จะเต็ม
ครับครับ
ก็จะเห็นเต็มสวน
ยังยังต้นแค่เมตรหนึ่งก็ยังมีครับ
เพราะยังต้องซ่อมอยู่ตลอด พวกนี้ต้องซ่อมตลอด
ครับ
โอเคไหมใช้แมกมากับลาวาประทับใจนะ
โอเคครับ ดีครับดี
แล้วตอนที่พี่ประกอบพูดให้ฟังอ่ะ คิดว่าพี่ประกอบโม้หรือเปล่า
ไม่หรอกครับ เพราะว่าเพราะว่ารู้จักกัน
อ๋อรู้จักกัน
นะครับสนิทกันผมก็แวะเวียนไปหากันอยู่
ก็ไปเห็นสวนแกอยู่
เพราะฉะนั้น ถ้าแนะนำเมื่อไหร่ก็ใช้เมื่อนั้นเลย
เออ แต่ก็ไม่ผิดหวังเนาะ
ครับไม่ผิดหวังครับตำบลละเริงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับปีที่แล้วก็ติดครับ
อ๋อ
แต่ติดนิดๆหน่อยๆไม่ไม่กี่ลูก
พอได้กินในครอบครัว
ครับ ตั้งแต่ผมนำแมกมาลาวามาใช้นะครับ สิ่งที่ที่เห็นผลที่ชอบใจก็คือ ใบเขาใหญ่ขึ้นยาวขึ้น เขียวดำขึ้น ส่วนต้นเล็กแตกยอดดี แต่ว่าเวลาผมฉีดเนี่ยผมจะผสมอ่ายาฆ่าแมลงหลาย ๆ ชนิดใส่เข้าไป เพราะว่าฉีดครั้งเดียวนี่มันจะได้หลาย ๆ อย่างอ่าโรคเชื้อราต่างๆ มาลงแมลงต่างๆ มันก็ดีขึ้นหมดนะครับ เมื่อก่อนมันก็มีใบด่างใบดำใบสั้นใบเล็กนะครับ ยอดก็ไม่ค่อยจะแตก
เออยอดไปเดิน
นะครับ อ่านะครับ มันตรงข้ามกันนะครับ
เออ
ที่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 เห็นผลขึ้นมานะครับแมกมาลาวาเขาดีจริง
ครับ
เยี่ยมครับ ผมพิสูจน์มาแล้วหนึ่งปี
ต้นนี้แต่ก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
ใบมันไม่ใบมันไม่ดกไม่ดำขนาดนี้นะครับ ใบมันเล็กกว่านี้ แล้วก็ใบมันจะออกเล็ก
อืม
ๆ เหลืองๆ
ใบเล็กใบเหลือง
ครับ ตอนนี้มันดูดูกิ่งมันย้อยไปเลยครับเนี่ย
ที่ผมก็แนะนำให้ช่วงแรกกัน
เรียกว่าใบยอดไหลเลย
ครับ
อืม
นี่ก็เริ่ม
หลายๆต้นนะครับ ดู
นี่ต้นนี่นั่นเริ่มเริ่มเริ่มกินแล้วนะ
ต้นนี้ปีหน้าก็ได้กินลูกแล้ว
เดี๋ยวจักรจันทร์เริ่มกินแล้วนะ
ครับ